โอ้โห ไม่เยอะก็บ้า
ไอ้สัตว์
ในถุงเดียวนั่งร้องไห้ทั้งคืนอะ
กูกลัวไม่พอไงไอ้สัตว์
เหลือดีกว่าขาดเหลือดีกว่าขาด
กูคิดอย่างนั้นเหลือดีกว่าขาดดูอุ้ยหมึกมันกรึบมากอ่ะ ดูดิสักพักกึดมือกูนิ้วกู
เรียบร้อย อาบเลือดน้ำจิ้มอะ
นี่
น้ำจิ้มเลือดมนุษย์
ทำไมมันดูน้อยจัง
อะไร
อีเหี้ย30 บาทมึงจะเอาอะไร
เขาขายให้ก็ดีแล้ว
เออ
อีคนแรกไม่ขาย
ไม่ถามต้องหลายรอบไอ้ชิบหายถามหลายคน
มันมีคนไปหวานอยู่กี่คน
เยอะมันบอกว่าไม่ขายแต่เขาบอกว่ามีคนจองพี่คนนั้นน่ะ
มีออเดอร์อยู่แล้ว
เออพี่คนนั้นน่ะพี่คนที่มาซื้อให้อะเขาบอกว่าพวกเขามีออเดอร์อยู่แล้วเขาก็เลยไม่ยุ่ง
ใช่กลัวไม่
กลัวไม่
กลัวไม่พอ
กลัวคนนี้กลัวไม่ถึงแล้วแบบไอ้ให้ลูกค้าแบบไม่ไว้ใจอะไรเงี้ยมั้งกลัวนะ ลูกค้าประจำอ่ะ
แต่เราแม่งไปเจอพี่คนนั้นพอดีไง
ไม่น่าเชื่อถือเลยแบบเอ้ย
ขอกินหน่อยเด็ก
อ้าว
มีซ่อมไหม
หวานมาก
อันนี้เลยใช่ไหม
นี่นะครับคือการของคนหลงป่านะครับ ไม่มีอะไรกินนะครับ เอาเลยครับ คนป่าคนนี้จะกินแล้วนะครับ
เนี่ยพี่ออมเอ้ยพี่ดีป่ะ นะ
ไอโมมึงมันเด็ก
ไอ้เหี้ย เราก็หยิบมาเยอะ
ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด
ไอ้ไว้
ไปตุ๊
อีโมเมนไปไหนวะ
ไม่รู้ โทรตามเลย
ถุย เด็กเร็ว ไม่ได้แดกเลย
ตีปวดเอง
ตีป่วยแล้ว
จะควายเหรอ
ไอ้ฟิล์มนี่นี่อันนี้
ไม่เอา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 
โอ้ยหมดอ่ะ
เอาแล้ว แต่หนวดแม่งดีจริงผมชอบหนวด